เอื้ออาทรฉันที คนจะมีรักให้การกัน จะทำฉันใดเมื่อใจรักกันสองเรา หากเธอเป็นของใคร นั่งถูกไฟเผาใจเป็นเทา แอบรักผัวชาวบ้านเขาเปลืองใจ ทุกคนคงจะตราหน้าเรา ชอบพวกเขาเอาตัวเองพันพัว ตกนรกโลกกันไม่กลัวรักจริงใจ ผัวใครคนทำป้ายแขวน บอกให้รู้เป็นแฟนใครแฟนใคร จะได้พ้นมนทินไม่เปลืองหัวใจ
โอ้โหก็คิดถึงค่ะเพราะจริงๆเป็นแฟนรายการอยู่แล้ว เป็นโอกาสที่ดีสำหรับศิลปินที่เป็นทั้งนักร้องเองหรือแม้แต่คนที่เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่จะได้แบบร้องเพลงที่ตัวเองแบบชอบหรือแม้แต่แบบแสดงความสามารถของตัวเองก็นกเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนของรายการด้วยก็จะคอยติดตามแล้วก็เชียร์ทุกๆหน้ากากที่เข้ารอบด้วยนะคะก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ
หากเธอเป็นของใคร ดังถูกไฟเผาใจเป็นเทา แอบรักผัวชาวบ้านเขาเปลืองใจ
ขอบคุณค่ะ